ครับพี่น้องครับเรียบร้อยนะครับผม เมนูแม่แรงนี่
อันนี้ก็
แหมเมนูหนึ่ง
เมนูหนึ่งคอหมูย่างเนาะแรงเนาะ
ครับผมติดตามพี่น้อง
เอากับตำส้ม มะฝางน้อยจัดหมดเลยนะพี่น้อง
นี่นะครับนะ ติดตามครับ
นะกุ้งสามกุ้งพุทธวาจา
สามก้งสามก้ง โอ้โห ไปเจอว่าก้งกับน้ำชา พี่น้อง มับเข้าไปนะครับ งึบเข้าไปครับพี่น้องโอ้สุดยอดครับ
เหมาะขนาดคอหมูย่าง ผักเกี่ยวน้อย
ขอ
เค็มนิดๆล้ำ
สุดยอดครับ
เค็มๆมันๆ
ฝากพี่น้องติดตามด้วยนะครับผม กับเมนู ของเราในวันนี้นะครับโอ้สุดยอดครับ ฝากติดตามด้วยนะ
เอาบรรยากาศเลย
เสียงดังป๊อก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 พี่น้องมาใจเย็นนะครับอันนี้ยังไงปอเล่น
อันนี้ผลห้องซาหนุนหนุนน้อย ใส่ตำมะฝางน้อย
ครับสวัสดีครับปอนเล่น
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้ป้ากันในแม่แรงนี่เนาะ ว่าจะมาทายละอดใจมาได้กว่าพี่น้องมาได้หัน <laughs> พี่น้องครับกับตำเนี่ยครับปอเล่น
ตำมะฝางส้ม
ตำมะฝางส้มใส่ขนุนน้อยเนาะ มีใบปูอันนี้จะเป็นเมนูกับแกมลำๆนะครับแม่แรงเขานี่แหละ อ๋อนะครับ
ไผ่เกยของก็
พี่น้องเคยกินกันก็ครับผม
ถ้าไผ่จะเอามะฝางไปตำมาใส่ซาหนุนด้วยนะ มันจะส้มมานัก
ครับผม อันนี้เป็นสูตรเนาะครับเนาะ พี่น้อง
โบราณ
สูตรโบราณนะครับ ใส่
กันลุต้องก็ได้ซาหนุน
<laughs> พี่น้องครับสุดยอดครับผม ฟังเสียงโคก ม่วนๆนะป๊อปป๊อปป๊อปติดตามครับ ใส่หน่วย
เอามะฝางใส่เลยแล้ว
มะฝางลงไปครับ
ตำลงไป ใส่น้อยน้อย จับ
ครับผม
คนใดมักผักเนี่ยผักเสียวผักละผักอุนกเนาะ
ครับ
ผักกับทั่วไปน่ะเอาลวกกับก็ได้
พี่น้อง
ถ้ากินหลายๆคนเขาเนี่ยนั่งนักกินกับข้าวล้ำ กูแล้วน้ำลายปุ
<laughs> น้ำลายปุเช่นกันนะครับพี่น้องครับ
หมูคอส้มนี่ชอบแต่คอเราคอส้มนี่ เราหมักส้มนี่เหมาะ
เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวพอปริ้นตามไปเรื่อยๆเนาะ จนมันแล้วเดี๋ยวพี่น้องนะครับไว้พอ หน้าตาจะเป็นจะได้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับผม มากกว่าใส่น้ำตาลไปด้วยนะครับ
ใส่น้ำตาลให้น้อยมันจะล้ำ
ครับพี่น้องตะวัน ปาดแป้งแล้วนะครับโอ้ย ได้เวลานะครับพี่น้อง ตะวันปาดแป้งนะครับ
นี่ เดี๋ยวกันเอาพัก นะ
ครับผม
อันนี้เขาตำมะฟางกันเนาะ
พี่น้อง
ตำมะฟางกับ น้ำจัน
ครับ
ได้เวลาละ
อืม
ตะวันกับมาย้อยละเนาะปาดแป้งละ
อืม
เอาสักโบกก่อน มือสั่น ล้ำ
พี่น้องครับ
ออกเปรี้ยวๆหวานๆ
เคยกินก็พี่น้องเมนูนี้ครับ โอ้ติดตามนะครับ ทำให้พอขั้นตอนการทำกันเนาะ ไม่เห็นเมนูเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจีนกับครับ มาคอหมูย่างกลับไปพี่น้อง เข้ากันแน่นอนครับติดตามครับติดตาม ครับพี่น้องไปเรื่อยๆครับของกินไปแล้วในห้องง่ายๆ ใครจะเงี้ยตัวก็ได้พระอาทิตย์กับตกดินเรียบร้อยครับ
น้อยแป้งละ
วันนี้ครับพี่น้องเมนูง่ายๆเลย จีนปิ้งกับตำ
จิ้นคอหมูมาย่าง
ครับกับตำ
ตำมะฟางน้อย
มะฟางน้อย ใส่
ซาหนุน
หนุนน้อยนะครับพี่น้อง
ใส่น้ำตาลให้น้อยโอ้โหเหมาะเน็ตขนาด
มีคนจางยากครับพี่น้องเนาะยังมีใบปูครับ ผักกับหลากหลายพี่น้องครับ ง่ายๆครับเมียงๆเขานี่แหละพี่น้องเขานี่นะครับ
มีผักเขียวผักเขียวผักละนะล้ำต้น
ไฟก็เริ่มฮ้อนแล้วพี่น้องไป ติดตามด้วยกันครับ แหม่สุดยอดครับพี่น้องครับ ปิ้งลงไปนะพอลิ้นเนาะ
นี่ก็คอหมู
อยู่กับพระเอกของเขาคนเดิม
คอหมูปิ้ง คอหมูปิ้งคนไทยเพิ่นบอกว่าคอหมูย่างนี่เนาะ
สุดยอดครับครับพี่น้องครับเรียบร้อยนะครับผม เมนูแม่แรงนี่
นี่ อันนี้ก็
แหมเมนูหนึ่ง
เมนูหนึ่งคอหมูย่างเนาะแรงเนาะ
ครับผมติดตามพี่น้อง
เอากับตำส้ม มะฝางน้อยนี่จัดหมดเลยนะพี่น้อง
นี่นะครับนะ ติดตามครับ
นะกุ้งส
สามก้งสามก้ง
ามกุ้งพุทธวาจาละ
โอ้โห ไปเจอว่าก้งกับน้ำชา พี่น้อง มับเข้าไปนะครับ งึบเข้าไปครับพี่น้องโอ้สุดยอดครับ
เหมาะขนาดคอหมูย่าง ทาเกียร์น้อย
ขอ
เค็มนิดๆล้ำ
สุดยอดครับ
เค็มๆมันๆ
ฝากพี่น้องติดตามด้วยนะครับผม กับเมนู ของเราในวันนี้นะครับโอ้สุดยอดครับ ฝากติดตามด้วยนะ
เอาบรรยากาศไปเลย